พูดไปใครจะเชื่อครับ skin ใหม่ของสลิมสวยลงตัวขนาดนี้แต่ใช้งบเพียงแค่สามใบแดงครับผมนี่ฉากหลังมีรถไฟฉลองเก้าปี อาร์ วี วิ่งผ่านด้วยนะครับผมมาดูในส่วนของโมเดลกันบ้างครับโอ้โหบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับลายเส้นต่างๆสีสันนะครับผมชอบหูกระต่ายสองอันสีม่วงอันนี้นะครับเป็นสีม่วงแบบอวกาศแฟนซีแฟนซีนิดนึงครับหรือใครจะมองว่าเป็นเยลลี่องุ่นผมก็ไม่ขัดนะฮะโดยสำหรับ skin นี้ผมโดนไปแค่สามร้อยกว่าๆคูปองเท่านั้นเองนะครับผมมองว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้มานะฮะถ้าเราดวงดีเนี่ยเราก็จะได้เดินถึงสองช่องเลยนะครับส่วนสามช่องเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีใครเคยได้หรือเปล่าถ้ามีคนเคยได้เนี่ยลองเม้นต์กันมาหน่อยนะฮะโดยสำหรับ rune item พลังแฝงผมก็จะใช้ตามนี้เลยนะฮะบอกเลยว่า late game ลั่นจัดๆครับผมแต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยสลิมก็ต้องฟาร์มกันหน่อยนะครับถึงแม้ว่า patch ปัจจุบันเนี่ยจะมีการ buff ขึ้นมานะก็สำหรับใครที่พร้อมจะไปลุย rank กับสลิม skin ใหม่แบบมันๆตึงๆแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมเกม RoV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมดังๆได้ทุกเกมเลยสามารถจ่ายได้หลายช่องทางด้วยนะเติมได้ทั้งช่องทางบนเว็บไซต์ ไลน์ Facebook ไอ จี เติมเกมราคาถูกต้องที่ Richman Shop เท่านั้นเอาล่ะครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผมและตอนนี้เราอยู่กับสลิม skin ใหม่ Dreamliner นะครับผมซึ่งเป็น skin ที่ฉลอง เก้า ปี อาร์ วี นั่นเองนะฮะที่แบบผมซุ่มมาได้เอ้ยเพื่อนตาย <laughs> ขี่สเก็ตบอร์ดมาแล้วฮึกเหิมไปหน่อยนะครับปาไปจังหวะนี้โดนแล้วแล้วฉลามมาครับเก็บหลังเก็บหลังเราต้องนวดนวดเอาตรงนี้ก็ได้เพื่อนนวดสวยครับผม double kill เป็นของปลาฉลามนะฮะอย่างบิลโลนั่นเองนี่ตานี้เนี่ยเรามีทางด้านของแอสเซนกาที่แบบ revamp ปรับโฉมมาใหม่แล้วก็ skill โหดขึ้นด้วยนะครับผมผมลงคลิปไปแล้วนะใครอยากดูคลิปแอสเซนกาสนุกสนุกก็ไปย้อนดูกันได้นะครับผมส่วนในคลิปนี้นะครับเรามาดูสลิม skin ใหม่กันนะครับนี่ผมบอกเลยว่าโมเดลเนี่ยสวยมากจริงๆนะครับเกินราคาไปไกลเลยแต่ว่าถ้าวงท่า warp อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยมีนะครับจะมีเป็นเอฟเฟกต์ skill ต่างๆนะครับโดยเฉพาะ skill สองเนี่ยผมชอบนะการโดดแล้วแบบมีอะไรอ่ะมันคล้ายๆแบบห้วงแห่งอวกาศนิดนึงนะเป็นสีม่วงๆนะครับผมแล้ว patch สลิมตอนนี้นะครับคือโดดปลามันมากนะครับเราโดดกันบ่อยอยู่แล้วนะเดี๋ยวถ้าจะแบบจังหวะดีเดี๋ยวผมจะโดดให้ดูนะฮะสวยจัดนะครับตีฟาร์มไปก่อนนะครับจังหวะนี้สลิมเนี่ยเป็น carry แบบ late แบบ very very late นะครับต้นเกมเนี่ยจะแบบเหมือน ใครอยู่ในนั้นนะครับต้นเกมจะแบบ damage คล้ายๆปลาไม้จิ้มฟันนิดนึงนะครับมันจะเบาหน่อยนะครับผมต้องรอประมาณแบบเวลแปดเวลสิบเลยนะครับนี่โดโชไปหนึ่งทีครับอ่าโอ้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 เอาเยอะพี่ชายเอาเยอะอืมตีไปโอ้โอ้โอ้ผมพลาดแหลมไปนิดนะครับโดนลงโทษอย่างหนักเลยนะครับจังหวะนี้ แบบว่าใครแบบมาทำร้ายเพื่อนผมผมไม่ยอมไงผมต้องตีสู้นะครับและโดดปายัดหน้าไปจังหวะนี้ครับผมแล้วบิโลเก็บไปเดี๋ยวเรามาเติม damage ครับแต่ว่าเพื่อนบอกไม่ต้องไม่ต้อง damage ของสลิมอ่ะนายเก็บไว้ตี creep เถอะ <laughs> ใช่สิช่วยเป็น carry ตัว late นะครับเดี๋ยวรอแบบ เก็บเวลฟาร์มฟาร์มแบบของสักห้าชิ้นก่อนนะครับเดี๋ยวรู้เรื่องแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็ติดๆไปก่อนนะครับ เอข้างหลังสลีมนี่เหมือนจะเป็นแบบกลองกลองนิดนึงนะครับน่าจะใช่นะฮะนี่ครับตีไปนี่วิมีเอฟเฟกต์เอ่อหอกด้วยนะว่าหอกก็เป็นสีม่วงๆนะครับต้นฉบับไม่น่าจะใช่แบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบเหมือนปลาหอกไม้หอกเหล็กธรรมดานะครับผมขออนุญาตฟาร์มกันต่อครับจังหวะนี้เราต้องการทารอนนะฮะตีไปโอเคครับทารอนมาเป็นที่เรียบร้อยผมชอบสลิมที่แบบว่าตีเร็วๆนะรู้สึกมันสนุกดีนะครับการออกทารอนชิ้นแรกเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บอะไรมาเนี่ยเราสามารถมีดูดเลือดเด้งกับ creep กับ creep ป่าได้นะครับผมตีแป๊บเดียวเลือดก็เต็มนะบางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะครับผมแต่ถ้าแบบเลือดแดงๆก็น่าจะต้องกลับนะครับเพราะเราไม่ได้ดูดเลือดแรงเหมือนตัวอื่นขนาดนั้นนะครับแค่พอได้อยู่นะครับผมป่าไปโดนครับจังหวะที่ต้องใส่แล้วล่ะเพื่อนแต่เขาแบบเดี๋ยวเดี๋ยวผมสองจิตสองใจว่ะฮาเตะโอ้รอด ถ้าผมใส่สุดน่าจะได้นะแต่ผมขอโทษทีครับแบบไม่อยากโยนไงนะครับผมจังหวะนี้ขออนุญาตแบบกลับสุดเลยแล้วกันนะโอ้โหตกใจหมดบิโลลุยกันต่อครับผมนี่ยังชอบสเก็ตบอร์ด patch ใหม่จริงๆครับมันเดินทางได้อย่างรวดเร็วนะจังหวะนี้ มาเติมแบบโคตรไว <laughs> นะครับไวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะผมว่าดีกว่ากระดานโดดดึงนะเพราะว่าเราสามารถเลือกทิศทางได้ด้วยนะครับผมบางทีเราอาจจะสเก็ตบอร์ดไปเลนกลางแต่ว่าเพื่อนบวกข้างล่างอาจจะเลี้ยวได้อ่าการโดดดึงเนี่ยมันแบบว่าไปแล้วไปเลยนะครับโอ้โหตรงนี้เขาเรียกเพื่อนมาว่ะ นะครับเราตีป้อมแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยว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  มันมาเยอะแล้วอะ ไปดีกว่านะครับไม่ปลอดภัยครับไม่ปลอดภัยขออนุญาตฟาร์มครับผมตอนนี้เรายังไม่เก่งนะต้องมีสักแบบว่าดาบคริสลิกสติงนะครับถึงจะเริ่มแบบเริ่มแรงแต่ถ้าเกิดว่าได้มอร์นิ่งนี่คือแบบแท้งต้องระวังสลิมเลยนะครับเพราะว่า late game แรงจริงๆจังหวะนี้ครับเตียวเซียนอืมปักเอ้ยโดนว่ะ ลองบวกสักหน่อยนะเผื่อได้นะ
Flicker
แต่เขามี flicker ครับผมเฮ้ย เราก็ไม่ค่อยถูกกับยีนาเท่าไหร่นะถ้าโดนลูดชุดเดียวแล้วเตะอาจจะตายเลยนะครับเพราะว่าสลิมก็บางจะจัดนะครับอุ้ยมากันเยอะแบบนี้ถอยสักหน่อยดีกว่านะเออผมว่าในส่วนของช่วงเลเวลสิบนั้นเราก็ยังโหดไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตฟาร์มก่อนนะทุกคนขอโทษนะที่แบบคลิปมันหลายนาทีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้บวกอะไรเท่าไหร่เลยนะครับโอ้โห กูจะโดนไงช็อตเดียวแล้วปาโอ้โหเขามี skill แบบว่า แบบแกล้งตายแล้วฟื้นคืนชีพนะครับสำหรับน้องซินเนเทรียนะตอนนี้เราค่อนข้างเจ็บนะครับแต่ว่าจะพยายามตีเด้งเลือดดูว่าจะเพียงพอหรือเปล่านะครับเฮ้ยโอ้โห มีสายใยจากพี่โตโร่นะครับเด้งเลือดให้อย่างนี้พร้อมบวกต่อนะครับโอเคแต่ว่า ตีปากตัวเองได้ไหม <laughs> ห้ามใช้คำว่าพร้อมบวกต่อนะครับคือตอนนี้ผมขอสลิกสติงก่อนนะครับขอสลิกสติงก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับโอ้โห จริงๆเขาก็ buff สลิมมาให้แล้วนะครับสำหรับ patch ปัจจุบันนี้แต่ผมมองว่า ยังไม่พอสำหรับช่วงต้นเกมนะอยากให้ buff ต้นเกมแบบเยอะๆกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผมยังรู้สึกว่า ต้นเกมยังไม่ได้แบบเล่นง่ายขนาดนั้นนะครับแต่ late game นี่ของจริงนะครับสลิมเนี่ย สุดยอดนะครับ late game แต่จะถึงหรือเปล่าแต่เกมจะจบก่อนหรือเปล่านะครับผมจังหวะนี้แอสเซนกาซีซีได้สวยจัดๆนะฮะ ตอนนี้เรามีหอกนะครับปาเข้าไปแล้วโดนทางด้านของเตียวเซียนนะครับรับสวยจัดๆโอ้ยเพื่อนร่วมทีมเราแบบ พอเห็นหอกโดนปุ๊บแบบทุกคนเข้าพร้อมกันอ่ะโคตรดีนะครับอันนี้อุ๊ยโอ้โอ้ขออนุญาตแบบ หลบนิดนึงครับสำหรับยีนาครับโอ้โยกซ้ายหุย คนนี้แบบไม่ธรรมดานะครับยีนาคนนี้เขารำสวยรำใช้ได้อยู่นะเพียงแต่ว่าผมแบบปาหอกให้เขาตุยเย่ได้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ตุยเนี่ยอาจจะรูดผมติดใบตายได้นะเมื่อกี้ได้ข่าวว่า patch นี้ยีนาได้รับการ buff มาด้วย <laughs> นะครับซึ่งปกติแล้วอ่ะยีนา patch ปัจจุบันก็โหดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าได้ buff ขึ้นไปอีกเดาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาจะมี skin วันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมเป็น skin Dreamliner ธีมเดียวกับอ่าสลิมอ่าชุดนี้นะครับเดี๋ยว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  เอ๊ะผมผมอยากลองอะไรบางอย่างว่ะผมเห็นสเก็ตบอร์ดเมื่อกี้แล้วอ่ะผมผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าผมเล่นลิงใช่ป่ะขี่สเก็ตบอร์ดมาแล้วหายตัวมันจะเป็นยังไงวะเอออาจจะดีก็ได้นะนะครับผม ในแบบ fight มังกรหรือ fight แบบตรงกลางแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ เอ้ยเมื่อไหร่มังกรแสงจะตายวะเนี่ยตีมานานแล้วโอเคโอ้โหเหมือนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเล่นเล่นข้างหลังเล่นข้างหลังเล่นข้างหลังลูอี้โอ้โหแล้วยีนาคนนี้มันรำเก่งด้วยดิ ถอยนะเพื่อนถอยนะ เฮ้ยหาเตะถ้าตันโดนผมโอ้โหโอเค ช่วยนิดนึงครับแต่ว่าอาจจะไม่ไหวครับไฟนี้เฮ้ย ไปลุยกันต่อครับตอนนี้เลเวลสิบสี่แล้วนะครับโอ้โหบอกเลยว่าซอยไวจัดๆนะครับเพราะว่าเริ่ม late แล้วนั่นเองนะครับผมตอนนี้กำลังรอไอเทมที่แบบสำคัญที่สุดนั่นก็คือเจาะเกราะนั่นเองอย่าง Morning Star นะครับผมได้ทั้งอัตราคิความแรงความเร็วคือมาครบเลยนะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้ขออนุญาตบวกทางด้านของซินเนทรีครับรักษาระยะห่างนิดนึงครับและเขาไม่สามารถรอดจากเงื้อมือเราไปได้ครับเพราะว่า late game เราตึงจริงนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบางทีเราก็เข้าลึกเกินนะประหยัด flicker ดีก่อนนะครับ มีเลือดแค่นี้เราติ่มๆแล้วก็ไปหาเลือดก่อนดีกว่าแต่ว่าข้างบนนะเพื่อนเราเหมือนตีป้อมอยู่นะครับสลับฉี่นะเดี๋ยวเรามาช่วยนิดนึงนะครับอืมมาช่วยตีป้อมแล้วกัน <laughs> น่าจะได้แค่ประมาณนี้นะแต่ว่าโตโร่รีเลือดให้เราครับแต่ว่าไม่มีคลิปและเราไปดีกว่านะครับอืม ป่าขู่ไปครับโดนนะโดนนะอ่า โอเคครับตอนนี้เราได้ Morning Star มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นทางด้านของตายเกิดสลับเคียวนะครับเอ้ย ต้องลองซะหน่อยรู้ว่าเสียอุ้ยตายวะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะรอดนะเมื่อกี้ โอเคครับอ่า ใครเข้ามาโดนหอกนะเว้ยเออ เอาละครับตรงกลาง มีคลิปนะมีคลิปนะค่อยๆเล่นไปครับ ใช้ระยะการยิงของเราให้เป็นประโยชน์นะครับโอ้โหเดี๋ยวนะนะ ลูอี้ผมว่าคนนี้เล่นดีนะลูอี้นะครับเราต้องแบบอาจจะระวังนิดนึงเพราะว่าต้นเกมผมก็โดนเขา stun ตายไปนะครับผมอ่าแล้วก็แบบเขา warp โยกไปมาตีป้อมเราแตกนะครับเอาละตอนนี้นาทีที่สิบสี่ God Slayer กำลังจะเกิดนะครับผมเดี๋ยวเราดันขวากันสักนิดนึงนะครับเป็นหลักการเบื้องต้นนะครับของการทำ wave นะเราต้องทำ wave ตรงข้าม God Slayer ก่อนที่ God จะเกิดนะครับแต่ว่าเพื่อนเรากำลังบวกอยู่ครับผมผมดูจาก minimap น่าจะเยอะนะผมว่าผมตีป้อมขวาได้นะครับเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ไปช่วยนะครับอาจจะจบเกมเลย <laughs> แต่เขาไม่รู้อีกไงเขาน่าจะกลับมาทันนะผมเดาว่าเราน่าจะต้อง ถอยนะครับไปดีกว่าครับผม นี่โอเคเขาน่าจะยังไม่สามารถเปิด God Slayer ได้นะครับเพราะว่ามากันบ้านกันเยอะมากเขาต้องแบบเกรงกลัวสลิม late game กันนิดนึงคือถ้ามาน้อยเนี่ยอาจจะโดนเราจบบ้านได้เลยนะฮะ นี่โอ้ ผมว่าสลิมเนี่ยเป็นตัวที่แบบ damage อะดูจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่เขามาแบบรัวๆนะครับผมแล้วก็มี damage เสริมจากอันตรง ulti นะครับอ่าโอ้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 เราเหมือนจะเอาไปครับไหวหรือเปล่านะ เออ ได้อยู่ครับแต่ว่าเป็นได้ที่แบบแลกกัน <laughs> เราเสียตายเกิดนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวต้องซื้อเคียวแล้วครับผมมาช่วยเพื่อนก่อนนะครับโดนยีนาลำเฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนมันเปลี่ยนเป้าหมาย <laughs> กูมาช่วยเพื่อนทำไมกูโดนยีนาเองแล้ววะเนี่ยโอ้โห สเต็ปไม่ธรรมดานะครับ ปั่น ulti แล้วก็ลูดต่อ อ่าถือว่าพริ้วใช้ได้นะครับผมหาเลือดแป๊บนะครับ ตอนนี้ยีนาไม่รู้อยู่ไหนแต่น่าจะซีกซ้ายนะเพราะฉะนั้นผมฉีกไปหาเลือดด้านขวาสักสักหน่อยดีกว่านะครับผมโอเคไม่น่าจะต้องกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างโอ้โหปลารัวกันเลยทีเดียวและข้างบนนั่นนะเหมือนมีการไล่ไปทางยีนานะครับผมฉีจะไปปิดหรือเปล่าโอ้แต่ว่าเหมือนฉีจะโดนลุมนะครับเนี่ย เอ้ยได้เมจเขาครับแต่ฉีเราก็ร่วงอยู่ดีตรงนี้ผมมาช่วยเพื่อน ไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอย่าไปใกล้ซินเทียขนาดนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าพลาดท่าโดนล็อกขึ้นมานี่อาจจะตุยได้นะฮะ ในเขานี่ต้องรักษาระยะห่างนิดนึงนะครับ ตามไป นี่ผมชอบคีบรถถังนะเป็นแบบรถไฟรถไฟนะเข้ากับธีมเก้าปีของ อาร์ โอ วี นะครับผมทำได้สวยดีนะครับ เฮ้ยข้างบนนี้ผมว่า ยีนาต้องโดนปิดว่ะ นะครับอันนี้ ยีนาอยู่คนเดียวนะครับต้องตุยแล้วล่ะเพื่อนกด ulti ซอยครับผมจังหวะนี้ละเรียบร้อยครับผม onslaught ถอยมานิดนึงเพื่อนขอ cooldown นะครับขอตั้งหลักแล้วซอยเข้าไปต่อเดี๋ยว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 ฮาเตะหายาเตะโอ้โหขอญาตดอย buff แดงไปใช้แล้วจังหวะนี้แต่ว่าเฮ้ยเขา เรียกรวมพวกตรง God Slayer ว่ะ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับฝั่งตรงข้าม ได้เป็น God Slayer ไปครับบอกเลยว่า เข้าสู่ช่วงตึงอย่างแน่นอนนะครับและสิ่งที่เราควรทำเนี่ย ไม่ใช่การไล่คิวแต่อย่างใดนะครับแต่ต้องเคลียร์มันม่วงก่อนนะครับ อันนี้คือแบบ way ที่ดีที่สุดนะครับจากประสบการณ์นะ ถ้าเกิดว่าอยากจะพลิกเกมได้นะครับต้องเคลียร์ไอ้เจ้านี้ก่อนทั้งสาม wave นะครับแล้วค่อยหาอะไรทำกันอีกที ตีแบบ อ่าเคลียร์แล้วครับหนึ่ง wave สำหรับ wave กลางแล้วก็ต้องไป <laughs> เลนอื่นต่อครับดูเหมือนว่าโอ้ ฮายาเตะเขาจะเอาเรื่องอะดีครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาเพื่อนถอยมาเพื่อน อาจจะไม่ไหวนะครับถ้า stun ไม่โดนนะครับถ้าเก็บฮายาเมื่อกี้ต้อง stun โดน นะครับ โอเคเสียไปหนึ่งครับผม อาจจะต้องตั้งรับแบบ def in def in นะครับกันข้างในป้อมกันนิดนึงนะครับห้ามออกแล้วนะ โอ้ตรงนี้ครับ แย่ละแย่ละแย่ละฉี่ไม่อยู่ครับเป็นไฟสามต่อสี่โอ้โหอาจจะต้องแตกอะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ผมว่าได้ครับผมสวยฮะ โอเค ป้อมกลางเราแตกครับแต่ว่ายังกันไหวอยู่นะยังกันอุ๊ยโอ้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 ใจเย็นนะครับพี่ชาย โอเคฮะเดี๋ยวทางด้านของยีนาครับผมแต่เขาน่าจะพลิ้วไปได้นะแล้วผมก็ เลือดมีอยู่แค่นี้นะครับโตโร่กันล่างโอเคผมกันตรงกลางนะครับแต่ว่า เสี่ยง เสี่ยงโดนมันม่วงตีตายนะครับขออนุญาตให้ป้อมแทงนิดนึง โอเคฮะ มาช่วยข้างล่างต่อครับผม ตอนนี้เลือดเราครึ่งหลอดแต่ว่าเด้งเลือดได้อยู่ครับ ไม่ต้องกลับบ้านแต่อย่างใดครับไปกันต่อแล้วฝั่งตรงข้ามตายสามครับตอนนี้ ขออนุญาตเก็บ buff แดงครับผม late game carry สามารถขอ buff แดงกับป่าได้ นะครับแล้วน่าใช้กันค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับผม โอ้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็จะเกิดแล้วเหมือนกันว่าอาจจะ ดันคืนไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนเราเกิดแล้วก็ reset กันใหม่จะดีกว่านะครับแล้วปาไปตรงนี้เผื่อเจอยีนะอืมเป็นคลิปครับเป็นคลิป โอเค ขออนุญาตดอย buff แดงฝั่งตรงข้ามด้วยครับ ไม่รู้คลิปเห็นโตโร่หรือเปล่าแต่ว่า ลองดักดูครับ เผื่อมีตัวบางๆเดินผ่านแล้วเราสามารถ stun ได้นะ อืม โอ้โอโอ้โอซ้อนเพื่อนด่วนครับข้างบนยีนา ที่เดิมเลยนี่หว่า ที่เดิมที่เราตายเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวนะฝั่งตรงข้ามเขาตามมาโคตรเยอะครับแบบเดจาวูจัดๆแต่รอบนี้ผมจะไม่ยอมโดนฮายาเตะสังหารเด็ดขาดโอ้แล้วบินโลครับบินโลวิ่งหนีเรากำลังไปช่วยเพื่อน วิ่งไว วิ่งไวเราเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนซอยไป flicker ยัดเลยก็แล้วกันนะจังหวะนี้แล้วซอยครับผม มีหนึ่งชีวิตอย่างนั้นเหรอตายซะ โอเคครับดัน wave จบดัน wave จบอ่า ไปกันอ่ะอ่ะ เอา โอ้โห genius จัดๆครับวาง ulti ไว้ให้เพื่อนมากัก wave ครับผมสำหรับเอ่อลูอี้นะครับปาหอกไปสวยครับเก็บหมดตี้จังหวะนี้อ่าเอ้ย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 อย่าไปวับแบบนั้นสิ นะครับดัน creep ครับผมโอเคฝั่งตรงข้ามจะมียีนาเกิดทันคนนึงนะครับเดี๋ยวเราส่งหอกรถฮอนคูไปนะครับอืม สอยไหมครับ โอเค อ่า หืดขึ้นคอดีเหมือนกันนะครับเกมนี้ สนุกมากครับผมมันดีนะฮะขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่สลิมสกินใหม่ Dreamliner คนนี้นั่นเองนะครับผมนี่ผมชอบแอนิเมชันล็อบบี้มากๆนะโมเดลตัวละครแล้วก็ฉากหลังเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะถ้าเทียบกับราคาคือคุ้มสุดๆนะครับผมก็สุดท้ายนี้ผมขอทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ